นะ
วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ เราจะมาเซอร์ไพรส์เฮียปัง เฮียปังเขารู้จักซานตาคลอสเขาดูจากคลิปวิดีโอเขาเห็นว่าซานตาคลอสอะจะต้องเอาของขวัญไปแจก แจกคนนั้นแจกคนนี้เขาก็จะถามทุกวันว่า เออเขาไอของขวัญจะมาซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาแจกเขาอย่างนี้ วันนี้เราก็เลยเซอร์ไพรส์เขาในการที่ว่าเรา พ่อ นั่งห่อของขวัญให้ลูกนะตั้งแต่เช้า
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ในของขวัญนั้นก็จะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตที่เขาชอบกิน เราก็จะบอกเขาว่าซานตาคลอสเอาของขวัญมาให้ ตอนนี้เขาหลับอยู่ นี่ เดี๋ยวเราจะปลุกเขาขึ้นมาแล้วเราก็จะบอกว่าป๊าป๊าดูสิ ใครเอาของขวัญมาให้ก็ไม่รู้ เซอร์ไพรส์
ไม่ใช่สิเราจะเปิดเพลงคริสต์มาสใต้หมอนแล้วเอาหมอนทับให้ตรงนี้ให้เขาคลานไปหา
เป็นไงความคิดพ่อ
กล่องของขวัญเอง
เรามา เรามา เฮ้ยกล้องไหนอยู่ไหนอยู่นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มแผนการกันก่อนว่าเราจะ เซอร์ไพรส์เฮียไง อ่ะพ่อเรามา
ก็นี่ไงเราก็เปิดเพลงเพลง ไว้ใต้หมอนกับ กับ กับกล่องของขวัญของคริสต์มาส
กล่องคริสต์มาสอยู่ไหน
แล้ว กล่องของขวัญอยู่ใต้หมอนแล้ว
เปิดเพลงไว้ใต้หมอน แล้วก็กล่องคริสต์มาสไว้ใต้หมอน อ๋อ เพื่อให้เขาได้ยินเสียงเพลง
ใช่
แล้วก็ตามหาเสียงเพลง
ใช่ ใช่ปะปะแล้วเฮ้ย
อ่ะโอเค
คริสคริสต์มาส
อืม
เริ่มเลยเหรอ
อ่ะ
เอาสิ
เปิดผ้าม่านก่อน เปิดผ้าม่านก่อน ให้มันสว่างสว่างหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิด
เอาเปิดสิ เขาตื่นมาเขาจะได้นี่ไง อ่ะ แบบนี้ได้ไหม เอากล้องหน้านี่นะ เอาตรงนี้เลยนะ
เขาจะตื่นแล้วเนี่ย
เฮียจะตื่นไหมเนี่ย
เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะซานตาคลอส ซานตาคลอสมาเหรอ เอาของขวัญมาให้ปังด้วยเหรอ เฮ้ยซานตาคลอส ซานตาคลอสมา
เซน
ปัง
ซานตาคลอสมาเมื่อไหร่อะพ่อมาเมื่อคืนเหรอ
เมื่อคืนสิ
นี่พ่อออกมาเดี๋ยวแม่เอง โอ้
จะเป็นแบบไหนดู โอ้ย คอพับ คอพับอยู่เลย
ปังปังซานตาคลอสเอาของขวัญมาให้แล้ว เฮ้ยไหนเราบอกว่าเราจะไม่บอกลูกไง
ไม่ต้องบอกต้องบอกแล้วแหละ
ปัง ไม่ยอมตื่นด้วยอ่ะเก่งคอด้วยเมื่อกี้
อุ้ย
อุ้ย
กวางกวางซานตาคลอสเขาอยู่บนฟ้า
อุ้ย
ไปแล้วกริ๊งกริ๊งไปแล้ว
อุ้ย
อุ้ยซานตาคลอสไปแล้วอ่ะปังปังไม่
โอ้ยนั่นมันกวางลากนี่พ่อ
ใช่กวางลาก
อุ้ยปังดูสิ เดี๋ยวไม่เห็นนะเดี๋ยวไปแล้ว
อุ้ยแซนต้าไปแล้วอ่ะ
หรือว่าจะร้องไห้หรือว่าจะเย่ ฮะ
อืม
ยัง
เดี๋ยวฉันจะเอาช็อกโกแลตมาให้
นั่น
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะเอาเอามาให้
เอามาให้ยางดูซิเสียงเพลงอยู่ไหนดูซิเซนต้าอยู่ไหนลูกซิ
อันนี้ใครมาให้ลูก แซนต้าปังดีใจมากไหมลูก
ดีใจ
ดีใจ ดีใจ
นายซื้อมาให้
แซนต้าเหรอ
ฉันต้า
อืม คลิปวิดีโอที่อัดตอนปังๆ เจออ่ะโอ้ยหายหมด เหลือแต่กล่องฉีกอย่างเงี้ยโอ้เศร้าเสียใจมากเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ คลิปใหม่ก็ว่ากัน
แบบ
อีกทีหนึ่ง
พ่อขนาดได้ไหมพ่อออกแล้วเหรอ
อืมโอเค
มีคนนั่งไหม
สวัสสวัสดีเช้าวันยี่สิบห้านะครับ เป็นวันคริสต์มาสนะครับ หรือว่าคริสต์มาส <laughs> จะเตรียมการทำเซอร์ไพรส์ให้ เฮียปัง ซานต้า คลอส นี่นะครับ ก็จะห่อของขวัญกัน ทิ้งเดี๋ยวทิ้ง แทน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  ของขวัญจากแซนต้านะครับ เตรียมกันเมื่อคืนกับแม่ พึ่งสองคน